ไอ้เหี้ยคือ
ไอ้
เป็นปมวัยเด็กอะแบบมึงคุยกับใครไม่ได้เลยเว้ยมึงไปแตะมึงจะโดนเขาไล่เหี้ย
ใช่ใช่ใช่เว้ยมัน
อุ้ยเฮีย
แบบ ตอนตอนเด็กเรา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 ไม่สนิทกับใคร
ยอมโดนปาด
ไม่อยากยุ่ง
ตัวไว้กูเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูเดินได้ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไปโอ้ยโอ้ยเหี้ย อ่า สวัสดีครับสวัสดีพบกับรายการของพี่โอเว่นกับพวกเราแก๊งอีว่าวพบกับพี่โอเว่นพี่เพอร์ที่แฝงตัวอยู่กับพวกนี้อุ้ยแล้วก็พี่ออมกิสลีแบร์พี่กิฟแล้วก็พี่ยูเกิร์รายงานตัววันนี้มีแค่นี้แหละมาดิมาที่เตียงเลยมาดิ
เอากลัวจากที่นี่เอากูจากที่นี่
การเดินทางของความฝันหนังสือเดินทางไอ้กูนั่งแดกซีเรียล
อะไรอะ
นั่งล้างจานให้นั่งมาล้างจานไอ้เหี้ย
ล้างจานเอ้ย ดูทีวี
ทำไมตัวกูไม่มีหน้า
ไอ้คนชีวิตประจำวันเลย
คืออะไรไม่มีหน้า
แต่กูไม่น่านะ
งำงำล้างจาน
มันวนลูปอะ
ไอ้ชีวิตกูทำไมมัน
อะไรเล่นกินนอน
แต่มันดูวนลูปอะ
ไอ้ล้างจานนั่นคือกูทำงานใช่ไหม
ใช่
ไอ้เชี่ยมันมันดูเศร้าวะ
นอนนอนกินล้างจานดูหนะดูทีวีนอนกินล้างจาน
ไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มเทาแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยเป็น <laughs> ซึมเศร้าตายไอ้เหี้ย
อะไรอะดิมพิวส์
อะไรอะ
อุ้ยทางออกยาความฝันเพิ่มสีสันให้กับชีวิตซื้อเลยโทรเลย
ดิมพิวส์ โทร
<laughs> ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
สามเก้าสามดีมเพิ่มสีสันให้กับชีวิตคุณโทรเลย
ทำไม โทรหาเล ย
ไม่ไหวแล้วชีวิตกูมันน่าเบื่อ ไม่เอาแล้ว
นี่คืออะไรนะคือจานเหรอดูมันมันเปลี่ยนมาเนี่ย
จานนะ
กูไม่ไหวแล้วไง อ้าว
ทำไมไม่
อ๋ออ๋อทำทำจานตกโดนไล่ออก
อ่าไปอ๋อเมื่อกี้อ๋อมันคืองานอ๋อสรุปมันคืองาน
นาว เออทำจานตกเมื่อกี้โดนไล่ออกเลย
ไอ้รูปภาพแม่งเหมือนบ้านเออ
โอ้โดนไล่ออกแล้วเราก็อยู่ไหนอะ ไอ้เพิ่งโดนไล่ออกเรา อยากเราอยากจะกลับบ้านไว้ตอนนี้เว้ยเราโดนไล่ออกมาแล้วเว้ย
What the fuck เราก็เดินกลับบ้านกันเลยแบบ
แง่โดนไล่ออกกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยจักรยาน Here we go again
Here we go again.
ไอ้เว้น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 ไอ้วิ่งไอ้วิ่งถอยหลังอะแล้วไอ้กดย่อรัว <laughs> มาเร็ว <laughs> มาเร็วมาเร็ว
โดดแล้วนั่งเงยหน้าเลยว่าไหน
ถึงถึง
ไปเข้าบ้านบ้าน
คือบ้านวะ
ถึงถึงถึงโอ้โหบ้านแม่งก็ใกล้ที่ทำงานเลยดีจะตาย
บ้านกูโคตรใกล้เลย
ตรงนี้เหรอ
ไม่ทำจานแตกเฉยโอ้โห
ดี
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่
บ้านโอ้โ
โอ
บ้านเป็นอย่างเงี้ย้นี่อยู่คนเดียวเหรอถ้าอยู่คนเดียว
ห บ้านมัน
ไม่ทำความสะอาดบ้านเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมซีเรียลมันหน้าตาแปลกๆวะ
ไม่เหรอห้องเลย
อะไรนี่มันเหมือน นี่บ้าน
เป็นคนเก็บตัวเหรอถึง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 
กินอันนี้ไหม เว้นเว้นเว้นอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเรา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 เป็นโรคซึมเศร้าไปเนี่ยกินสิ่งนี้เข้าไปจบเลย
ฉันไม่อยากเข้าไปตอนนี้
อ๋อไม่ให้เราเข้าสักห้องเลย
ฉันไม่อยากเข้าไปตอนนี้เอาให้กูเข้าห้องไหนอะ อู้ห้องนอนโอ้นอนเลยอู้มีดัมเบลด้วย
ห้องเลย อ๋อ
อ้าวไอ้เฮียเข้าเลยเหรอวาร์ปเลยเหรอ
เอาภาพเลยเหรอ
ยังไม่อาบน้ำเลยเลยกลับบ้านนอนเลย
ไม่ทำเลยเหรอ น้ำก็ไม่อาบ
เหนื่อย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 จัดเหนื่อยเหนื่อยจัดเฮ้ยมีเอ้ย
ไอ้เหี้ยเรามาก็สกมก
ใครมา อะไรอะ
Is someone at the door?
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมากดกิ่งแล้วบ้านยี่สิบปีไม่เคยมีใครมากดกล่องปริศนาโอ้ยเย่ใช่เลยแพ็กเกจที่ฉันสั่งไว้มาแล้วสั่งอะไรวะอ๋อนี่ไงเอายา
ห้องนอนกูเหรอ โอ้โหไอ้ที่กล่องเขาเบลเลอร์แต่ยา
ยาแห่งความ
โอ้โหลัง
โอ้โห
ฝัน
โอ้ยเหี้ย
เบลเลอร์เลย
ใช้คุ้มมากเลย
กล่องตั้งใหญ่ยากระจิ๋วยา
ไอ้กล่องแม่งเล่าควาย
กล่องแม่งใหญ่กว่ายา
เปิดมาแม่งขี้มด
ยาวเหมือนทิชชู่เลยอะ
อะไรวะมันนึกว่าใส่มาซะแบบเป็นแพ็คแบบเก้าเก้ากล่องนะ เก้ากระปุก
นึกว่าแบบกระปุกเยอะไม่กระปุกเดียว
แอวแดกแล้วก็หลับกันเลยกูไปอยู่ในความฝันดีกว่า โลกความจริงมันโหดร้าย
อะไรอะ โรงละครก้อนเมฆเหรอเนี่ย
ความฝันแรกลงละครก้อนเมฆ
โอ้
ตอนแรก
กูขึ้นสวรรค์แล้วสิจ๊ะ
ไอ้เหี้ย เหมือนแบ็ครูมเลย
ก็สวยอันนี้นั่นดรีมนะอันนี้คือความ
อุ๊ยอะไรเนี่ย Activate
อะไรอะกดแล้วเดินอ่ะอ่ะมาจากไหนเนี่ยเอ้ย
Whenever you are looking at
เอ้ย ทางมาจากไหนอะ
the
เฮ้ยไอ้เหี้ยทางมาไงอ่ะ
ถามว่าอะไร
มันเป็นความฝันไงไม่ว่าจะมองอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปได้ไปตามสมองที่เราคิดไง
ทางมาจากไหน อะไรเดี๋ยวมามาก่อนไหมหมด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 ก่อน
เฮ้ยมีอีกแก
อ๋อแบบอารมณ์แบบถ้าเกิดเราไม่มองแล้วแบบมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหม
หมดก่อน อ่ะนี่ไงเปลี่ยนแล้วยังมีทางใหม่มา อ๋อ
เราหันหลังเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ย
นี่ไงจริงด้วย
หลัง
อ่ะ
คนเจ๋ง
อย่างรถไฟเลย
อ๋อเออเว้ยเราเราเห็นคนอ๋อก็ว่าอยู่นี่เกมอะไรเนี่ยเนี่ยเราเห็นจอนี้อยู่เว้ยคนเขาเล่นอยู่ใน YouTube เต็มเลยเกมเนี้ย
โอ้
ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยแหลกเลยรถไฟมา
แหลก
โอ้ยสวยงาม
The Station
โอ้
สถานีถัดไป
ตอนจบกูต้องติดยาตรงนี้แน่ๆเลยเว้ย
ไปเลย
เฮ้ยกูล่วงตรงนี้ได้ไม่กูล่วง
ร่วงเหรอ
พยายามเดินพยายามเดินพยายามเดินนะ
ทำไมฟิสิกส์รถไฟแม่งเป็นอย่างนี้เนี่ย กูต้องเดินตามไปอ่ะ
อ้าว มึงแล้วกูล่วงกูล่วงแล้วกูอยู่ที่เดิม
แล้วมันก็กดเรียกรถไฟใหม่เดี๋ยว
อ๋อมึงต้องมึงต้องกดเรียกใหม่เลย
ก็เริ่มเออกดเริ่มไฟมา
มันจะวนไปเรื่อยๆเว้ย
นี่เนี่ยเนี่ยไฟวนกลับไปแล้ว
มึงโคตรแหลกเลยแล้วพวกมึงอยู่ไหนกัน
มันกำลังไปรับมันกับรถไฟอะ
มาแล้วสวัสดี
อะไรอะ ใครไปทิกเกอร์อะไรอะ
อ้าวทำไมกูไม่เห็นใครเลยอ่ะ
อ๋อให้เราหาคอมให้ได้มากที่สุดเลย
หาคอมไม่มากที่สุด The Sky Chain รถไฟสายท้องฟ้า
ไปไหนอ่ะ
เนี่ย
สวัสดีครับท่านลูกค้าสวัสดีครับ
ไม่ทางมาดูแบบ
ฮะ
ซับซ้อนซ่อนงัน
เดี๋ยวไปไหนกัน
นี่ไง
มันมั่วมากเลยตอนนั้น
The fuck
เอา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 
เอ้ยเมื่อกี้กูเห็นเฮ้ยเดี๋ยว
กิ๊บออกมาได้ไงอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เอาเอาเอาเมื่อกี้เอาเอาทางเอา
นี่ไงคอม
อาทางมันเปลี่ยน
เห็นได้เหมือนกันเหรอกูเห็นอยู่ดีกิ๊บเรื่องมาจากทางตันเลย
คือ ใช่ใช่ใช่
เขาวงกตไปเนี่ย
ยิ่งยิ่งยิ่งเล่นยิ่งมึนอะแบบตอนเนี้ย
หมดแล้วปะเดี๋ยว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 ขึ้นไปดูให้ว่าหมดหรือยัง
เฮียกูเริ่มมึนจริงๆแล้วเฮ้ยทางมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลยเว้ย
เนี่ยมันมันไม่มันถ้า
ใช่
นี่ไง
เราถ้าเราหันหลังให้เว้ยมันจะเปลี่ยน
หมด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 คอมหมดแล้วคอมหมดแล้วที่นี่หมดแล้วต้อง
มันจำได้ตรงนี้
เนี่ย
ไปที่ต่อไป
มันตันเลย
คอมคอมหมดแล้วคอมหมดแล้วที่นี่ต้องไปที่ต่อไปแล้ว
กูออกมาแล้ว
เราเป็นก่อนนะ
ทำไมนี่มันดูเหมือนจะเป็นทางแล้ววะ
ว้า
The next station
เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะ
แล้วด้วย
เอาแล้วเหรอ
บอกไว้เนี่ยไอ้เว้นนะ
คือครบยังไ
ไป
ต้องอยู่ตรงนี้มัน
ป
เลย
ต้องอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่ใกล้บันไดไอ้ประตูเว้ยมันหลุดเลย
จะไป ยังสถานีที่สอง
กูต้องขยับอ่ะ
ต้องพิงแบบ พิงข้างๆเลย
กูขยับดีกว่าไหมขยับดีกว่า เดินเนี่ยแหละปลอดภัยสุด
ถึงแล้วสถานีที่สอง
เอ้ยมีแค่หนึ่งเครื่องเหรอ
มีกี่เออที่นี่มีหนึ่งเครื่อง
มันบอกว่าที่นี่มีหนึ่งเครื่อง
อ๋อแล้วถ้างั้นเราไปหาที่ต่อไปดีกว่า
ดูดูตรงไหน
เนี่ยมาแล้วเนี่ยโผล่มาแล้วตอนแรกไม่มี
ไอ้เจเจอแล้ว
ไหนวะ
แล้วรถไฟจะไปเมื่อไหร่
โอ้ลอโอ้เดี๋ยวก่อนดูสิฉันหวังเอาจริงเลยว่าไม่ได้รับอะไรกับฝันร้าย
ก็มันไฟน่าจะรอเรา
เราอยู่ในความฝันนี่นี่เรารู้ตัวด้วยนะว่าเรากำลังฝันอยู่
ไป
ไป
ไปต่อไปที่ใหญ่ที่สุดเลย
ไปทางขวายังไงเนี่ย
สิบสามเครื่องเลย
ทำหลัง
เนี่ยเจอแล้วหนึ่งเครื่อง
ว้าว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 
เนี่ยเจอแล้วหนึ่ง
กูไปซ้าย
storage storage
โอ้โหกูเจอคอม
วอแต่แต่แต่
ได้แล้ว
storage
ยอมรับว่าสวยนะแต่ยอมรับว่าแมวก็ทำสวยนะ
เออใช่
ใช่ละ
เออเกิดขึ้นโอ้ยมันสั่น
<laughs>
กูโดดเอา
อะไรวะเนี่ย
อะไรมันสั่นๆวะ
ข้างบนมีอีกเหรอ
โอ้โหข้างบนนี่อะไรอ่ะ
โอ้โห บนนี้อะไรมองไม่เห็นเลย
เฮ้ย
โอ้โห
มีหนังสือ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
Next Entity อะไรมันคือ Next Entity
Dream Journey
เขาวงกตเหรอ
ไอซีอะไรนะ
Eternal
ใช่ว่าตัวเองตก ลงมาจาก
falling falling to the cloud
ก้อนเมฆที่ไม่มีที่สิ้นสุดอากาศลมเย็น
มัน
โอ้โหกูเห็นแต่เมฆ
แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์แสงอาทิตย์
ทำไมเขาเล่นกันทำไมตอนกระโปรง
โอ้เมฆแม่ง
จี่เข้ามาที่ตากู
เนี่ยเอสเค
อ๋อนี่ของกดเข้ามาแล้ว อ๋อนี่มีคอมเต็มเลย
ไม่รู้ว่าวิ่งเปิดหมดแล้วอะ
เปิดเรายังเจอเต็มเลยอย่างที่
คนละที่กันเหรอ
กูเจออะไร
ขอบคุณที่มาที่
อันนี้บันได
Cloud Theater อ้าว
อุ้ย
เรากดรองเท้าแล้วเนี่ยเรากด
อะไรอ่ะ
ไป
นี่กดไปหมดแล้วกดเรื่องสี่ห้อง
ไปอะไรอ่ะไปฮอกวอตส์แล้วต่อไป
อะไรอะ
ความฝันต่อไป
โรงเรียน
โรงเรียนอนุบาล
A
ความฝันโรงเรียน
E I
เฮ้ยดู
อนุบาล
O U
มามามาดูวันดิเดี๋ยวทำไมวันที่เก้ามันแปลก
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเปิดประตูเอ้ยเปิดเปิดได้ไหมอ่ะ
ๆทำไมทำไมวันที่เก้ามันในนี่วะ
November เดือน November แล้วมันรูปหน้ามันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
โอ้โหข้างนอกแม่ ง
อาจารย์สี่
อุ้ยเหี้ยตกใจ <laughs> ยิ้ม
เปิดประตู
ยิ้มเป็นโรตีเลย
อุ้ยไม่ชอบอ่ะคนไม่ชอบเลยไม่
อะไรอ่ะ
นี่โรงเรียนอนุบาลนะ
ไม่ชอบอะไรอ่ะ
มึงดูทางดิทางแม่งโล่งเกิน
ควร ควรเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำดีๆ
กดแล้วด้วย
ทำไมความรู้สึกคุณ
มึงเสียงมันเปลี่ยนเหรอ
เพลง
เฮ้ยมีอะไรอ่านอ่ะ Clean after yourself please do leave toilet paper on the floor อุ้ยทำไมตรงนี้มีเสียงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันบอกเป็นทางออกเดี๋ยวนะยูโกะดูตามป้ายแป๊บนึง
เอ้ยเออเออเออใช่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 ช่องช่องเอ้าขวาไม่ได้
เปิด
มันต้องเอาเออต้องเอาใหม่วะ
Happy ปีสองพันสิบห้า
อะไรอ่ะอาจจะมีบางอย่างในโรงอาหารโรงอาหารอยู่ไหนวะ
โรงอาหาร
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอห้องอาหารแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้มันขึ้นเป็นห้องน้ำหรือกูเพิ่งเดินเข้ามา
ตรงมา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 
มันเลย trigger
มีเดี๋ยวนี้ตรงนี้
อัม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 
อ๋อนี่ไงเพิ่งขึ้นมาแล้วโรงอาหาร
อัมอัม
เฮ้ยเดี๋ยวนาฬิกาตรงนี้มันโปร่งแสงอ่ะมึง
ไหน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 
มันได้เปลี่ยนเวลา
เป็น
เออเปลี่ยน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 
แปดหนึ่งห้า
เส้นเวลาเป็นแปดโมงสิบห้า
หมุนยังไงวะ
สองสามสี่ห้า
โอ้
หือ
โอ้สดใสขึ้นมาทันที
เช้าเอาเช้าแล้วไป
อ๋อเราอยู่เราอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยตอนเช้าของโรงเรียนเปิดแล้ว
เราไป ไปแล้วเข้าเรียนดีกว่า
เช้าแล้วแปดโมงเข้าเรียน
แต่ชั้นเรียนเราอยู่ไหน
ก็ห้องเดิมปะก็ฝั่ง
หาครูไปหาคุณครู
ครูครับ
เว้ยในรูปมีอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมึงดูในรูปดิแล้วก็มันบอกในห้องน้ำอยู่อาเซเพียชิบหายแล้ว
ตรงไหน
ว่าต้องมีอะไรแน่เลย
เหมือนเหมือนตัวในเงาเหมือนตัวในเงาเลยในรูปเลยมีตัวสี่
กูว่า
อาจารย์
มีตัวสี่น่ะ
เขาคืออาจารย์นะเราต้องเข้าเรียนแล้วเออ
หรือกูต้องหนีจาน
ขาดเริ่มแล้วคัน
ฮัลโหล สวัสดีอะไรอะ
เฮียครูเสียงมันไม่เหมือนไม่เหมือนคนเลยวะ What the fuck
นั่นไง
โอ้โหอาจารย์
ชิบหายแล้ว
เอ้ยแต่เสียงอ่อนโยนนะไม่ได้แบบกะจะฆ่าเราอะ
รูปร่างแม่ง ตรงข้ามกับเสียงเลยกัน เฮ้ยมันถามชื่อเรา
อ่ะ
โรงนี้โรงเรียนนี้เรียกโรงเรียนอะไรอ่ะ นี่โรงเรียน Dream Dream Elementary
แล้วมีซีคืออะไรย่อจากอะไร
มาเริ่มบทเรียนวันนี้ด้วยการเรียนรู้กับวัฒนธรรมต่างประเทศกันเถอะ
อย่าลืมว่าไอ้นี่มันเกี่ยวกับความฝันแล้วเว้ยซึ่งอาจารย์นี่อาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้นะ
กูว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยวะ
อย่าลืมว่าอย่ามันอย่าลืมว่ามันมีแค่มันมีคนอื่นที่ไม่ใช่อาจารย์นะ
โลก มาแล้วตอบเลย
อยู่ดีตัวเราก็ตอบเองเลยอยากเดินทางรอบโลก
พักแล้ว
หมดเวลาแล้ว <laughs> เป็นการสอนที่ไวมากเวลาผ่านไปไวเหลือเกิน
อะไรบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตากูเบลอร์
ก็
กูเจออะไรไม่รู้แม่งทำให้กูตาเบลอ
กูก็ กูตอบกูตอบขวากูถามชื่อโรงเรียน
มึง
เออเขาบอกว่าอย่าให้อย่าให้ผู้ใหญ่เห็นเราเลย
มึงได้เสียงอะไรอ่ะ
What the f
อุ้ย
อะไร
อุ้ยอุ้ย
นั่นผู้ใหญ่ของมึงเหรอ
แต่มันบอกเหมือนกันว่าแบบเขาไม่ให้เราเขาจะให้เราเล่นข้างนอกอ่ะ อ้าวไปอยู่กดตายไปแล้ว
กูต้องไปแอบไหนเนี่ยมันบอกให้แอบห้องน้ำมันถ้ามองแล้วมองแล้วกูตามกูสายตาสั้น
เราต้องปรับเวลา
มันบอกให้เปลี่ยนเวลาไงเป็นสองจุดศูนย์ห้า
ไม่ใช่กูกูจะเปลี่ยนเวลาเนี่ยกูจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้
เราต้องไปเปลี่ยนเราต้องกลับไปที่นาฬิกาไปโดยผ่านไอ้นี่ไปให้ได้เว้ย
มันเปลี่ยนยังไง เนี่ยทางซ้ายนี่ไงเว้น
มึงมองก็มองไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปลี่ยนเดี๋ยวกูดูฮะ
มุมห้องนู่นละ
เฮ้ย
โอเคไปไปโรงอาหารแล้วไปตรงโรงอาหารแล้ว
ต้องเปลี่ยนทุกจุดเลยมันไม่มันไม่ได้มีอันเดียว
แล้วก็บอก
มันหมุนยังไงอะเพิร์ดทำไมกู
โอ้แม่ง
อะไรเหรอ
หมุนไม่ได้วะ
เต็มทางเดินเลยเพื่อนน่ะหน้าหน้าซ้ายนะเต็มเลย
มึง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 เอาเมาส์ชี้ที่เข็มไว้แล้วมึงเอาปุ่มลูกศรเลื่อนไว้
สองทีไอเข็มไอเข็มสั้นนี่ต้องเลขอะไอเข็มยาวนี่ต้องเลขอะไรนะ
ดูทางซ้ายเห็นเปล่า
อ๋อเอาเอาก็เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
เอ้ยเสียงมาปะ ครูใหญ่ไปหาใครไปน่ะ
ผ่านผ่านหลังเราไปอะ
ชิปหายแล้วกูลาก่อนโลกไปนี้
แล้วกด spacebar เอาออกมาได้
<laughs> มีปัญหากับผู้ใหญ่แล้วแหละตอนนี้
ถึงถึงตึงถึงถึง
เคี้ยวมึงเคี้ยวมึงอายุเยอะแล้วมึงเก๋ามากแล้ววะโอเคกูได้เสียงคน
เฮ้ย
เข้าห้องได้
ก่อ
เฮ้ยมาแล้วพัด
ปะเข้าห้องได้ปะ
โอ้โห
เข้าห้องน้ำอ่ะได้ปะ
เขาบอกแอบห้องน้ำอะ
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ตามเข้าห้องเนี้ยมันไม่ตามเข้าห้องอ่ะ
เวลา
พวกมึงช่วยกันเปลี่ยนนาฬิกาหน่อยดิอะไรของพวกมึงเนี่
มัน
กำลัง
ย
กูโดนไล่
ช่วยอยู
มันมันจะวิ่งอยู่แค่ฮอลเว
่
ไม่คนอื่นนะ
ย์ ไอเด็กดื้อ
บีบคอกู
โอ้ยไม่มาไม่มา
โอเคเสร็จแล้วของกูเสร็จแล้วหนึ่งอัน
มาครูใหญ่มาครูไอ้กิมโดนครูใหญ่ ไอ้กิมไม่โดนเหรอ
มันไล่กู
อ้าวทำไมกูไม่โดนอ่ะ
มึงแค่อยู่ใน
เว้ยรอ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 ไปไกลหน่อยเว้ยรอไปไกลหน่อย
กูกูมันไม่เข้าห้องเข้าห้องไปมันจะวิ่งอยู่ฮอลเวย์อย่างเดียวเลย
เว้นเว้นเว้นลอกกับเราเว้นลอกกับเราเอาเว้นเอาเว้นเว้น
เว้ยรอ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 ให้หน่อยนะรอให้หน่อยนะ
ดูอยู่ ในตรงนี้ก็มีให้ปรับแป๊บนึง
โอเคปรับตรงนี้ละ
เนี่ยมันตามมันตามหาเว้นแล้วมันตามไปหาเว้นแล้ว
มันหักคอใครวะ
อย่ามา
นี่
ไม่มันไม่หักมันไปแล้วเนี่ย
ครัวนะ
มึงนะ
ไปบอดี้มันมันมันงงอะไรอ่ะบอดี้บล็อกมันดิ
ไม่รู้
<laughs>
ไปรอรอรอไปยังรอไปยัง
ไอ้เหี้ยว่าทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งมาเลยวะ
อุ้ยแม่งมาลงหารแม่งมาลงหารมาลงหาร
ไม่
เดี๋ยวละ
แล้วนาฬิกาสุดท้ายมันอยู่ในโรงอาหารนะ
ว้า
ใช่เลย
ยแม่งอยู่ตรงหารหาไม่ได้มาจากกูเหรอ
ว้าว
กิฟไม่ได้กิฟมันอยู่ในโรงอาหารกิฟไปไม่ได้กิฟก่อน
เอ อครูใหญ่ตามกูทุกคน
กูรอเลยกูรอเลยเอ้า
เอ อ
เด็กดื้อเด็กดื้อเป็นเด็กไม่ดีเหรอ
รอ รอรอมันออกมาแล้วค่อยไป
กลับได้ปะ
ในครัวเหลืออันเดียวอ่ะ
กูเด็กหลังห้อง กูเป็นแค่เด็กหลังห้อง
เหลืออันเดียวข้างหน้าเลยอ่ะ
ใครมีใครอยู่ในครัวบ้างอะตอนเนี้ย
อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันกำลังออกมามันไล่นี่
อยากได้คนล่อไปมุมแมปอะออมล่อออมล่อได้ปะ
โอเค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 
นี่รออยู่นี่รออยู่
กูตายแล้ว
ก็ได้ไงใช่ไงมึงล่อหน้าห้องอะออม
ไหนวะ
ถึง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 
อ๋อหักแล้วอ๋อ
เจอแล้ว
โอ้เต็มเลย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ห้องครัวมีทั้งสาม
เต็มเลยเหรอ
กูปรับไปอันหนึ่งแล้วมันตามใครอ่ะตามเพอแล้วใช่ปะ
ตามเราตามเราเราอยู่หน้าห้องน้ำซ้ายสุด
ไม่อะ
อ้าว
เรียบร้อย เสร็จแล้ว
ไม่เหลืออันเดียวในครัวกูปรับไปแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับนะ
กูว่านี้กูว่าคนนี้ยังปลอดภัยกว่าไอ้คนนู้นอีกว่ะ
กูกูกูอยากไปอยากที่นี่แล้วกูไม่อยากอยู่
เอาเว้นกูว่ากูกูความมีซิซียังมีไปยัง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 ใจดีกว่าไอ้ไอ้คนข้างนอกที่บีบไล่บีบคอเรานะ
ให้เราวาดรูป
จะไปกันวันลูก
ไอ้ที่เราปรับอ่ะ โอ้ โอ้โหนี่นี่คือรูปวาดเราสมัยเด็กใช่ไหมเนี่ยยอดอ่ะ อ้าว
อ้าวเข้ามาในรูปเลย
อ๋อ ไม่
ต่อไปอะไร
แล้ว
เดี๋ยว
พระอาทิตย์มันอยู่ขวาบนหน้าจอตลอดเวลา
ไอ้เหี้ยพาที่มันทุเรศจังวะ
เออ
ไม่
เออพาทีมาบนจอตลอดเวลา
อะไรเนี่ย
เออก็ก็เหมือนรูปวาดไงเราจะ
แม่งบอกว่ารูปวาดวาดไม่เป็นแม่งบอกว่าขวาบนว่า
โอ้เอ้ย
วาดพระอาทิตย์แล้วแม่งอยู่อย่างนี้ตลอดเลยโอ้แล้วเข้าบ้านมันหายด้วยเป็นประเด็นอะ
เดี๋ยวนะ
อารมณ์เหมือนเราวาดรูปอะคนดูแบบจะอยู่จะอยู่บนมุมกระดาษ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บ แป๊บแป๊บนึงนะ
เกลียดอะไรแม่ง
เมื่อกี้กูเห็นมันมีตัวอะไรอยู่ใต้ต้นไม้
ไม่มี
ไม่ม
ไม่ไม่มันไม่ไม่
ี
เอ้ย
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นเว้ยมันมันขึ้นมันเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายอะไรเอ่ยเว้ย
ทางลง เว้น
มันเป็นหน้าคนอะไรเอ่ยอะ
ไม่มีโอ้โห
มันไปทางลงเว้น
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรอนุบาลวาดเลย
โอ้โห
แบ็ครู
อะไรเนี่ย
ข้างล่างแม่งมานะเว้ย
ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยลงมาแล้วบรรยากาศเปลี่ยน
มีตัวแดงๆนั่นแน่เลยไอ้ดำๆตาย
ส่วนก็เป็นความฝันจริงๆอะคิดอะไรก็เป็นจริงหมดเลย
กูจะพีคมาเปิดประตูไปกูเจออะไรฮะใครเจออะไร
ไม่มีอะไรให้ทำที่นี่อีกแล้วอะ
อะไรเงาดำ
เอางั้นกลับขึ้นบนกัน
ใครใครใครเจออะไร
ๆเมื่อกี้มันมีเงาดำๆขึ้นข้างบนอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
หืม
เอ้า
ข้างล่างไม่มีอะไรเอ้ามีประตูใหม่ข้างบนมีประตูเว้ย
ทำไมมันมีประตูเอ้าตรงนี้
ใช่เหรอไหน
อุ้ยมันมีทางใช่ใช่ใช่มาเลยมาเลย
เออ
ไม่เลยดิประตู
โอ้ โอ้บันไดสู่สวรรค์
อู้
โอ้โหแม่งเป็นเพลงเลย
อันนี้อะไร Two Man Show เหรอ
อะไรมันบอกว่าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ไอ้ยัดไอ้ไอ้ยันนี่โอ้โห
อ๋อ
ลงเหรอ
เราตอนเราไม่ค่อยมีเพื่อนเลยแบบไม่ได้วาดใครเป็นเพื่อนในนี้เลยมึงกำลัง
โอ้โหมึงดูรูปอุกกาบาต
อยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในโลกความฝันของมึงเลย
มึงมึงดูดาวตกดิ
มีกูบะเออ
ไอ้ ดาวตกโคตรโคตรเจ๋งอะนี่มันรูปวาดพวกกูสมัยเด็กนี่หว่า
ถ้างั้นน่าคืออะไร
ขึ้นไปแล้วจะมีอะไรอะ
เอออะไรอะ
เอาตื่นแล้วไอ้เหี้ย
ยิงอเวดิ
ฝันฝันซ้อนฝันเหรอ ไม่จริง ไปเจอกันใหม่นะ
กลับบ้านเหรอ โอ้โหโอ้โห
อ้าวเย็นแล้วนะกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทำไมเราต้องรูปภาพมันเปลี่ยนวะ
เออ
เฮ้ย
What the โอ้ยเด็กเลิกเรียนแล้วไปเร็ว
นี่คือเด็กเลิกเรียนแล้วมันเด็กเป็นเงาอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเว้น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 
อะ
อุ้ยเฮียโดนไม่ได้เหรอ
มันบอกว่าอะไรอะ
เล่นกับฉันไม่ได้
มึงกูโดนแล้วกูโดน หน้ายิ้มอ่ะ
เอ้า
กูโดนหน้ายิ้มแล้วไม่เขียนว่าน่าเบื่อ
เออมันบอก
มันก็ดีกูกลับ
get out มันบอก get out my way อ่ะคือห้ามโดน
มันบอ
อะไร
เด็กเว้ย
กว่า you can play with me แล้วกู
เพ เพ
ไอ้เหี้ยนี่ปมไอ้นี่ไอ้ยูโกะแม่
เดินยังไงเนี่ยโอ้โห
เพ
งกลายเป็นมีปมเหี้ยไปหัวขาดเลย
ไอ้หัว
ไอ้เหี้ยคือ
ไอ้
เป็นปมวัยเด็กอะแบบมึงคุยกับใครไม่ได้เลยเว้ยเหี้ยมึงไปแตะมึงจะโดนเขาไล่เหี้ย
ใช่ใช่ใช่เว้ยมัน
อุ้ยเฮีย
แบบ ตอนตอนเด็กเรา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 ไม่สนิทกับใคร
ยอมโดนปาด
กูไม่อยากยุ่ง
กูออกไปกูโดน
ไอ้เหี้ย
กูเดินได้ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไปโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เอ้ยมันมันประเด็นประเด็นคือมันเขียนเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะเว้นเว้นเว้นลองอ่านดี
เอ้า มันโคตรเยอะเลยเว้ยเออแต่คน
กูกูกูบอกฉันไม่ชอบเล่นกับคุณ
แกเล่นกับฉันไม่ได้หรอก
You're boring
แกมันโง่ไม่มีใครอยากเล่นกับ
กูต้องออกตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่โดนบูลลี่อ่ะทำไม
เรา
กูต้องออกตรงไหนอ่ะ
เด็กคนนี้มันบูลลี่อ่ะ
เราต้องไปที่หน้าประตูไง
ๆเนี่ยกูลองวิ่งโอ้ยกู
ตรงกลางวะ
มึงเดินเดินไปทางเดียวกับพวกมันเลยมึงจะได้ไม่โดนด้วย
โดนแล้ว
เออเดินเออเดินทางเดียวกับมันจะไม่โดนเลย
โอ้ยหยุด
อย่าไปเดินสวนมันด้วยไม่งั้นมึงจะใช้ชีวิตลำบากเลย
เอ้ย เอ้ยมัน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 บอกอย่าหยุดอย่าหยุดคุยกับฉันทีนะ
ทางออกไหนวะ
เดินตามมันไปเดินตามมันไป
เจอละ กูเจอละกูเจอละ
เดินตามไป เออ
The front door are in hallway
ออกได้ออกได้มันออก
ออกห้องครัวเหรอใช่เหรอไม่ใช่ตรงกลางเหรอ
นี่ไงเปิดประตูเปิดไม่ได้
อ้าวมันล็อกมันมีประตูที่เราต้องออกเองเว้ย
ไม่นะไม่นั่นนั่นนั่นไม่ใช่ประตูหน้ามันบอกเลย ประตูหน้ามันอยู่ตรงกลางเว้ยมึง
อุ้ยกูอุ้ยกูจะโดนได้เกือบโดน
ฮ่าฮ่าต้องกลับบ้าน
อะไรวะอีพวกนี้แล้วมันพา
เราเราวิ่งเร็ว
คนเดียว
กูเดิน
กว่ามันนะเว้ยเว้ยระวังวิ่งไปชนมันนะเว้ย
ประตูหลักนี่ว่าประตูหลักนี่ไงประตูหลัก
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยประตูหลัก
ไปละ
Why ทำไม
Why did you never pay with
ทำไมมึงไม่เล่นกับกูเล
your shadow face
ย
ไป
เพื่อนในเงามืด
อ้าวกู
เพื่อนในเงา
เอ้า I need to read
มืดด้วย
เฮ้ยเฮียห้ามโดนอีก
นาฉันออก
อะไรนี่นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ยออกไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ลองโดนนี้ลองโดนนี้มัน
ไอ้
มันล็อก
มันมันมีคำอะไรใหม่วะอยากรู้วะ
ไอ้ประตูที่เก้าสิบแปดไอ้เหี้ยกี่บานเนี่ย
แล้วไม่นาฬิกาคืออะไรเนี่ย
อะไรอะเวล
ไอ้เหี้ยยูโกะไอ้เหี้ย
โวเวลไม
โดน
อ้าวไอ้เฮียกูโดนได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนกระชากวิญญาณ
ไม่มีใครเลย
ไม่เขียนว่าอะไรเว้น
นึงมันมันไม่มี
มันมัน
ไม่เคยเลยเลย
คนเว้ย
มันเป็นแค่
ดีว่ะ
มันอะไรกัน
มันเป็นแค่ความฝันเหมือนเราเรา
มันบอกไม่เคยเล่นแบบนี้มานาน
ไม่หรอกมันมืด
โอ้
แล้วพอ
อุ้ย
เรารู้
มันมืดมันแม่ง
ไอ้เฮียมองแล้วมองยากมากมันมืดอ่ะมันเป็นเงาอ่ะ
เรารู้ตัวด้วยว่าเราฝัน
ไม่ไม่กี่
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นบันไดกูมองไม่เห็น
จำไม่ได้ว่าโรงเรียนนี้เป็นอย่างไรเออ
ต้องต้องแบบหงนหน้าไปขึ้นไปนิดนึงอะ
ได้เออต้องค่อยๆต้องดูนิดนึงเลย
เนี่ยกูรอละ กูรอละโอเค
อ๋อกูรอดแล้ว
อ้า
อะไรแบบตอนเด็กกูแบบไม่มีเพื่อน
ว้าว
ไม่มีเพื่อนไม่พอยังยังใจนี่อีกเหรอ
มีแต่เพื่อนในความฝันเพื่อนในจินตนาการละ
ไอ้นี่อะไรอะ
แช่น้ำ
อะไรอะ นี่ดี
ติ่ง
มาดูป้ายดิป้ายนี้เด่นมากเลย
หวยออกมีลูกตาด้วย อย่าลืม
มันเขียนว่าอะไร
อย่าลืมคุณ
ไปเรียนอะไรวะ
คุณ
Remember คุณเก็บ memory ครบหรือยัง
เก็บมาแค่แผ่นเดียว
คุณไม่ได้เก็บ เอ่อความฝันความจำความฝันไว้ไม่สามารถดูภาพ ความฝันต่อไปได้
อ๋อ
อุ้ยเอี้ยกูโดนโอ้โหแฟดไอ้เหี้ย
กูลองเดินตรงโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูเดินมาแล้วกูโดนย้อนกลับมา
โอ้ยโดนย้อนกลับมามันไกลเกินมีบางอย่างต้องหาวันนี้ ก้อนความฝันปะนี่ไง
เพราะ แล้วก็อะไรแล้วก็กดเลย
นู่นเจอแล้วเออกูเจอสองอันเลย
นี่ไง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 นี่
เดี๋ยวชนเอ้ยสามอันปึ้มปึ้ม
ครบแล้วปะ
อันเนี้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไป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 ส่งไปส่ง
ส่งเลย
เอานี่เลขศูนย์แล้วครบแล้วครบแล้วศูนย์แล้วอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังอะไรอะ
อุ้ย
ฉันจะอยู่หรือจะไปดี
นี่คืออะไรนะดำ
มันอยู่ได้เหรอ
เออ
มันมันถามตัวมันถามเราคุยกับตัวเองเลยเราจะไปหรือเปล่า
ลองลองมองรอบๆ ก่อนไหมทำไมมีอะไร
It's just dream
ๆเอ้ย
ข้างบนมันมีตัวหนังสือบอกอยู่อะ
มันเป็นดำๆเลยอ่ะ
ข้อความ
กูจะไป
ด้วยไปทุกอย่างเป็นแค่ความฝันไปเราสร้างมาไปแปลว่าเราอยากอยากจะไปไปไม่งั้นเราไม่สร้างไป
กำลังรอให้ผู้เล่นทุกคนบรรลุจุดสิ้นสุดมันบอก
ไปแล้วเว้ย
บอกนะเราก็นอนหลับไปเลยเราไม่ตื่น
เออว่ะใช่ป่าวะแล้วมึงไปคือมึงจะไม่ตื่นอีกเลยเฮ้ยยาเหี้ยนั่นแหละ
เฮ้ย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 อะไรนี่ไงที่กูบอกกูเห็นเนี่ยมันคืออันนี้เว้ยอันนี้รูปภาพอ่ะ
เราก็จะวนลูปปะอ๋อ
เฮ้ยอย่ามาวิญญาณกูแล้วไงสัตว์
เมื่อกี้กูเห็นเนี่ยเพื่อนไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> กูเห็นตูด
อะไรอะท่อ
คือยังไงนะเว้ย
ทำไมอ่ะมันมันจะมีตัวอะไรมาไล่เรา
โอ้นี่ไม่เหมือนที่สำหรับพักผ่อนเลย
ทำไมกูต้องพูดว่าเรา
ไม่บอกนะต้องเข้าท่อเหรอไม่มั้ง
ให้ให้หมุนปะเนี่ยมันมีท่อให้หมุนอ่ะเดี๋ยวลองหมุนใช่ปะไม่ใช่
ใช่อะ
จึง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 
ทำไมกูสัมผัสว่าถ้าเรา
ข้างหน้ามันข้างหน้ามันมีอะไรก็ไม่รู้อะ
ทำไมกูคิดไปเองว่าเราเหมือนเราห้ามวิ่งอ่ะ
วิ่งได้เหรอ
วิ่งได้
ไม่ไม่หมายถึงแบบถ้ามันมีตัวอะไรมา
เราเดินเหมือนกันแต่เราไม่วิ่งเหมือนกันฮะ
อย่าแพนิค
แสดงว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนใช่ไหมข้างหน้า คือห้ามเดินเหรอ
มันบอกว่าเดินเหมือนกับเราเว้ยห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
เออมันจะเดินตามเหมือนกับมึงเว้ย
มันก็เดินไป นี่ไงมันก็แค่เดินตามเนี่ย
เฮ้ย
มันมันตามมันตามคนที่อยู่หน้าสุดเลย
ชิบหายแล้วอย่ายูโกะแปลว่าอย่าให้มันออกมาข้างนอกปะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงอ่านป้ายด้านหลังดีด้านหลังมันก็มีป้ายบอก
เออ
เอ้ยเนี่ยไม่บอกอยู่เขียนว่าอะไร
อ๋อมีคำเรียกโอ๊ะ
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ย เขาร่วม
มองไว้มองไว้
ไม่วิ่งหรือเปล่า
กับฉันที่สวงสวรรค์
เออ
เอาเอาเอาละเอา
อย่าวิ่งมึงมันบอกมันบอกว่าอย่าวิ่งเว้ย
ถ้าเราไม่ได้วิ่งเว้นวิ่งปุ๊บเป็นตายเลย
กูยังไม่ได้วิ่ง ไม่กูไม่ได้วิ่งแล้วกูตาย
คือมันเร็วกว่าเราใช่ไหม
ถ้า
ใช่ใช่มันไม่เหมือนแบบถ้าเราวิ่งปุ๊บมันมันมันใส่เลยอะ เอ้ยเพิร์ดที่พื้น
อ่ะกูยืนเฉยๆอ่ะ
มันตามกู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 
ไม่มันเห็นเห็นเห็นไม่เหมือนกันเห็นไม่เหมือนกันไม่มันเห็นไม่เหมือนกันด้วย
เดี๋ยวนะเห็น
หายไปแล้วมันหายไปแล้วของ
กูเห็นของกูเองอ่ะ
อืมของเราอยู่ข้างหลัง
กูหายไปแล้ว
กูเห็นของกูเองด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันอยู่ดีมันกลับมา
ของใครของ มันมัน มันของใครของมันเว้ย
มันหายไปแล้วของกูเยอะ
มึงอย่าลืมหันไปมองไป เมื่อกี้มันเอ้ยอ๋ออ๋อเพิร์ดเพิร์ดมึงหันมองทางอื่นแล้วก็หันกลับมาที่เดิมเว้ยมันจะหายไปสักพัก
กูเห็นอะไรกูเห็นเม็ดอะไร
ไม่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 
อุ้ยไอ้เหี้ย มันดักหน้ากูได้
ไม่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 เออผ่านไปแล้ว
มันดักหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้กูโดนดักอ่ะ
อ๋อถ้าเราวิ่งมันก็วิ่งตามเราเว้ยมันก็วิ่งเท่ากันนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเดินทะลุได้
มันมีเหรียญให้เก็บด้วย
แต่แค่ว่าถ้าเราหยุดวิ่งปุ๊บเราก็เนี่ยเห็นปะ
ของกูแม่งดักหน้ากูเลย
มันดักแล้วอ่ะเราเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
มึงกูกลับกูกลับมาเข้าเข้า
นี่ไง
โอ้ย
ห้องเรียนอ่ะคืออะไรอ่ะ
มึงอย่ามาดักหน้ากูสิกูเดินทางอื่น
ใช่ใช่ใช่มึงต้องมองมันตลอดเวลาเว้ย
อะไรอ่ะ
และเมื่อฉันเปิดตาขึ้นอีกครั้งฉันก็ตกใจมากรอบตัวฉันเต็มไปด้วยกำแพงและเสาคอนกรีตพายุหายไป ดวงจันทร์ไปฉันยังคงเห็นเงาขยับไปมาและฝันร้ายก็ปรากฏขึ้น
โอ๊ย
มันมาดักทางกูเงี้ย
กูดักกว่าหน้า
มึงกูโดนดักแน่เลยอ่ะกูอยู่ห้องไอ้ที่มันออกมา
กูวิ่งแหละกูไม่สนใจแล้ว
มึงต้องเดินมึงมึงมึงต้องมองมันไป
กูกูไม่เดินแหละกูไม่เดินแหละกูวิ่งนะมึงวิ่งมา
เดินไปเว้ย
ทำไมมันบอกให้เราจอยมาตลอดวะ กูเก็บเหรียญได้รัว
เขาร่วมกับพวกเราที่สวงสวรรค์ Join me in paradise
ๆอ๋อตัวมันเดินช้ากว่าเราเว้ยถ้าเราเดินเฉยๆอะแค่เดินอะ
ใช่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 เนี่ย
เฮ้ย
แต่ถ้าเราวิ่งอะ
มองแล้วกูมองมึงตลอดเวลา
ในห้องเรียนอะ
กูเดินไปต้องทางกัน
เอ้าเฮ้ยกี้ไม่เข้ามุมแล้วแม่งก็ตัวแตกเลย
มึงอย่าว้ามึงอย่าว้ากูเห็นมึงนะมึงว้าไปไหน
อ้าวนี่มุม เนี่ยมันหายละ
อ่า
กูวิ่งตอนที่มัน
มึงกู
กูตอนไม่เห็นมันได้ปะกูวิ่งได้ปะ
ไม่ได้ไม่น่าได้
ไม่ได้มันมันมันวิ่งมาเลยเว้ย
มึงกูเจออะไรก็ไม่รู้คอยบอกกูต้องมาใส่ตรงนี้หรอสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
ต้องไปไหนเนี่ย เอ๊ะ
ท่านแน่
สิบ
เอาเหรียญกลับไปใส่ยังไงอะ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งใส่ครบ
เอาใหม่เอา
ครบใช่ไหม
ปะ
โอเค
นี่ไง
มึงออก
ได้โปรดใช่ไหมที่นี่
ให้กูออกไปไหม
เอาใหม่เอา เอานี่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
ออกมาออกมาข้างนอกใหญ่อะทางข้างนอกใหญ่อะ
เดินได้แล้ววิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว
ทางที่เราเข้าตอนแรกเลยอะที่มี
เอาละอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยไอ้กิฟมาแล้ว
ไหนเขาดูหน่อย
เอ้ยมันหายไปแล้วอะ เออเนี่ย ดีเหรียญพวกกู
อะไรอะ
เหมือนสถานี
อ๋อแต่เดี๋ยวตรงนี้เหรอ
กูหยอดเหรียญไปแล้วอะ
เหมือนสถานีเลย
ไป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 
เราเราครบแล้วเราไปที่นี่ได้ละ
มีหมาวิไฟแอสซิด
ทางหนีไฟ เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย not you
อะไรอะ
มึงอีกแล้ว
again you just need know something
มึงต้องรู้มึงอย่างอ่อยไป อย่ามายุ่งกับกูมึงต้องจำไว้บางอย่างได้กูไม่อยากรู้เอาไปจากกูคุยกับเรามันอยากจะให้เรารู้บางอย่าง
นายต้องรู้
อ่า
เลย
ดูอย่างที่ฉันต้องการคือการมีความสุข
ไอ้เหี้ยอย่า happy สัตว์เลยกูไม่ happy เลยไอ้เหี้ย
หยุด หยุดอะไรอะหยุด
ไอ้ก็โชคร้ายฉันฝันร้ายแทนเป็นเพราะคุณ
เออ
แต่ฉันได้รับฝันร้ายแทนนะเป็นเพราะคุณเป็นเพราะคุณ
นี่ ไม่นั่นคือความจริง อ่าความจริง
I not you see your face
ฉันกำลังจะช่วยคุณ
เอื้อกูตื่นแล้วไอ้ I say join me in paradise
กูน่าจะปมไอ้เหี้ยกูน่าจะปมเยอะอะตัวละครกูอะ
แต่ที่สอง
อืม
แต่ที่สองอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่บอกด้วยไม่บอกอะไรเลยเว้ย
Unstable paradise
อะ
เอ้ยกูตัวกูนอนอ๋อ
อ๋อ
อ้าวเฮ้ยจะนอนแผ่เลยไอ้เหี้ยตายแล้วไปเลย
ไอ้เหี้ยตัวกู นอนแผ่นรองแอร์
What
แล้วมันเหนื่อยไง
คิดเองเหรอเหมือนใน
โอ้ยสั่นแล้วสัตว์
ทำไมทำไมถึงสั่น
อุ้ยเหี้ยมีเมือง
ในความฝัน
ไอ้ที่กูแดกยาแค่เดียวกูฝันแบบ
อุ้ยสิบอย่างเลยอะอะไรอะหายอีกอะ
สิบ อ่ะจบแล้วเหรอ
จบเดโม
อ๋อ demo
เฮ้ยแต่ก็ใช้ได้ มันก็ทำดี
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ปมเยอะมากปมไม่ไขกูอยากรู้ว่ากูแดกยานะกูยังกูยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือว่ากูหลับไปแล้วจริงๆเราตายไปแล้วเว้ย
ไม่มันก็บอก
กูไม่อยากตื่น
อะไรมันไม่มันมันจะดึงมึงไปลึกกว่าเดิมเว้ยมันไม่ได้ปลุกมึงเว้ย
ชีวิตไม่ห่วยไม่อยากตื่น